เฮ้ยพวกมึงกูขอเล่นด้วยคนดิ
เฮ้ย คนเก็บขยะอย่างมึงเนี่ยนะจะมาเล่นบอลกับพวกกูอะ ไปไกลไปเหม็นว่ะ
จะดูดิมึงแต่งเนื้อแต่งตัวจะมาเตะบอลกับกูอ่ะ มึงดูสภาพมึงก่อน มันคนละระดับชั้นกันเว้ยเอาบอลกูคืนมายังอีกเอามาดิ เร็วๆดิ เออ เหม็นขยะ
เฮ้ยพวกมึงกูขอเล่นด้วยคนดิ
เฮ้ย คนเก็บขยะอย่างมึงเนี่ยนะจะมาเล่นบอลกับพวกกูอะ ไปไกลไปเหม็นว่ะ
จะดูดิมึงแต่งเนื้อแต่งตัวจะมาเตะบอลกับกูอ่ะ มึงดูสภาพมึงก่อน มันคนละระดับชั้นกันเว้ยเอาบอลกูคืนมายังอีกเอามาดิ เร็วๆดิ เออ เหม็นขยะ จะไปไหนก็ไปไปไปเหม็นขยะ ไปเว้ย ซิโก้ หลังเข้าหลังเข้า
เฮีย ขอซื้อข้าวผัดหนึ่งกล่องได้ไหมครับ
ไอ้ลูกคนเก็บขยะนี่หว่า มึงจะมาเพ่นพ่านในร้านกูเนี่ยลูกค้ามันจะอ้วกตายอยู่แล้วเนี่ยเหม็นว่ะสกปรกด้วยเนี่ยไปไหนก็ไปไปเกะกะ
โอ้เฮียผมไม่มีเงินนะผมจะได้มาขอเงินฟรี
มีเงินอย่างมึงมีเงินอย่างบ้านมึงมีเงินมึงต้องมาพูดไปไหนก็ไปเกะกะอู้เหม็นสกปรกไปไปออกไปไป
นี่เฮียกำลังดูถูกครอบครัวผมนะ
เออดีว่าไปออกไป อุ้ย อุ้ย ลูกค้าจะอ้วกอยู่แล้วเนี่ยไป
เฮ้ย เฮ้ย
เออ
นั่นไม่คนเก็บขยะนี่หว่า
<laughs> เฮ้ยดูดิมันช่วยเก็บขยะใหญ่เลยว่ะ
<laughs> จัดแล้วแกล้งหน่อยปะ
สักหน่อยดีกว่า
แกล้งหน่อย
ลูกช่วยกันเก็บเดี๋ยวจะได้ไป
เหม็นว่ะ
โอ้เอ๊ะ แถวนี้แม่งเหม็นขยะไม่พอ ยังเหม็นกลิ่นคนเก็บขยะอีกว่ะเพื่อน
โอ้เหม็นชิบหายแล้วอากาศไม่ค่อยดีเลยว่ะ ปัญญาเก็บขยะแค่นี้จะมีปัญญากินข้าวไหมวะเนี่ย
เฮ้ย ไหนๆน้ำเราก็หมดแล้วช่วยสมทบทุนมาหน่อยดีกว่าวะ
เอาไปไปเอา
แล้วยังไงเนี่ยทำไมมึงเรียงไม่เรียบร้อยเลยวะ ไม่เป็นระเบียบเลยเฮ้ยเฮ้ย
ลูกๆไม่เอาไม่เอา ขอโทษขอโทษครับขอโทษลูกขอโทษครับ
มึงเด้งเหรอมึงเด้งเหรอ เดี๋ยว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 เช็ดแม่งเดี๋ยว
ทำไม มึงเป็นแค่คนเก็บขยะแล้วจะทำไมกับพวกกู ฮะ มึงเป็นพ่ออะฮะ มึงสดเหรอ
ครับขอโทษครับ
ฮะ มึงรู้ไหม
โอ้ครับ
มันคนละชั้นกับกูเว้ย
ครับขอโทษครับขอโทษนะครับ
คนอย่างพวกมึงอ่ะ ไม่มีปัญญาทำอะไรพวกกูหรอก เข้าใจไหม
ขอโทษครับขอโทษครับ
เฮ้ย
ขอโทษขอโทษครับขอโทษครับ
ไปไว้เพื่อน
ขอโทษครับ
ไปเว้ย
ปอลูก
ครับพ่อ
อย่าไปสนใจคำพวกนี้เลยนะ เราเลือกเกิดไม่ได้อะ แต่เราเลือกจะทำตัวได้นะ เอาคำดูถูกพวกเนี้ยเป็นแรงผลักดันเราให้ก้าวต่อไปนะลูก
ครับพ่อ ผมจะไม่เอาคำดูถูกของคนอื่น มากระทบต่อชีวิตของผม ผมจะตั้งใจเรียน และจะมีการมีงานทำดีๆ ครอบครัวเราจะได้สบายครับ
ดีละ ตั้งใจตั้งใจเรียนตั้งใจทำงาน และเป็นคนดีนะลูก ไปะ รีบเก็บของกันเดี๋ยวร้านของเก่าหมดเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเนาะ
ได้ครับพ่อ
นะเดี๋ยวผม
<laughs>